กองทุนที่2นะครับก็กองทุน WTAI RMF นะครับกองทุนเปิด KTAM World Technology Artificial Intelligence Equity Fund ชื่อยาวมากเลยนะครับ เอาเป็นว่ามันมีคำว่า AI อยู่แล้วกันนะครับก็ AI ตอนนี้ใครๆก็ต้องมีครับคำนี้ ถ้าดูงบการเงินของบริษัทสหรัฐเนี่ย คือมีคนไป track ดูไอ้หมายเหตุประกอบงบด้วยเนาะ ทุกบริษัทต้องมีคำพูดว่า AI เอาอะไรมาทำอะไรไม่รู้แหละต้องมีคำว่า AI เหมือนในยุคนึงเคยมีเรื่องของอะไรนะ V Engineering ทุกบริษัทต้องมีการพูดถึง V Engineering วันนี้ทุกบริษัทก็ต้องพูดถึง AI เหมือนกันนะครับ ผลตอบแทนปีนี้ก็ดีนะครับปีนี้ก็ดี แล้วเราไม่กลัวเหรอขึ้นมากันขนาดนี้แล้วนะครับ ล่าสุด Goldman Sachs ยังบอกเลยเดี๋ยวจะมีเนาะ correction 20% ถามว่ากลัวไหม ทั้งกลัวและไม่กลัวนะครับ ต้องบอกว่าใน scope ของ AI เนี่ยมันมี scope ที่ค่อนข้างกว้าง มากนะ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำผมพูดคร่าวๆประมาณนั้นนะครับ ส่วนที่ยังโตอยู่นะวันนี้ถ้าพูดชื่อก็ NVIDIA Microsoft Data Center Hyperscaler พวกนี้นะครับพวกนี้คือต้นน้ำเกือบทั้งหมด นะครับก็ณวันนี้โฟกัสยังอยู่ที่ต้นน้ำถามว่ากลัวไหมอย่างที่บอกว่าในเชิงพื้นฐานเราคิดว่า growth ของพวก AI เนี่ยยังไปได้ไกลมากๆเพราะฉะนั้นในเชิงพื้นฐานเราไม่กลัว อีกคำตอบหนึ่งก็บอกก็กลัว กลัวในเรื่องของ valuation ก็อาจจะดูมาไกลและปลายปี take profit อะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างนะครับแต่ก็เป็นเรื่องปกติของตลาดหุ้นนะครับแต่ถ้ามองเรื่องของ AI เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีนอกจากต้นน้ำกลางน้ำเนี่ยไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ กองทุนนี้จะมีการลงทุนทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับปลายน้ำเช่นอะไรบ้าง เรื่องของการเอาไปใช้นะครับ แชร์ experience หน่อยแล้วกัน เมื่อเช้าผม ไปวิ่งนะครับแล้วก็ให้ แฟนเนี่ยช่วยถ่ายวิดีโอให้ ปกติถ่ายวิดีโอก็ไปลงอะไรนะ IG อะไรพวกนี้ Facebook นะครับสวยๆงามๆไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมเอาวิดีโอเพื่อไปโหลดลงแอปแอปหนึ่ง และแอปแอปนั้นเนี่ยจะวิเคราะห์ว่าท่าวิ่งเนี่ยดีไม่ดีเท้าลงกลางไหมมือแกว่งพอไหมเอาชี่นะครับถ้าเกิดใครสนใจ คอมองหน้าไกลเปล่าทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้ปรับท่าให้ดีขึ้นอันนี้คือเรื่องของ productivity ที่มันจะดีขึ้น จะมี สุขภาพที่ดีขึ้นวิ่งดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นทำงานที่เรารักได้นานขึ้น นั่นแหละนะครับ ข้อเสียอย่างเดียวคือ ผมยังไม่ได้จ่ายตังค์แอปนี้ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันสามารถเปิดโลกทัศน์ได้เยอะเหมือนกัน นะครับ ประเด็นคือตอนนี้เราลงทุนต้นน้ำกลางน้ำเนี่ย เรื่องของการเอาไปใช้เนี่ยยังค่อนข้างน้อย ผมขออนุญาตนะครับขอความร่วมมือทุกท่านนิดนึง ทำ survey เร็วๆนะครับ ที่บ้านใครมี Netflix บ้าง Netflix Disney HBO เอาแบบที่จ่ายตังค์เนาะ มีใคร ใครจ่ายตังค์พวก ChatGPT Gemini ไอ้ Copilot บ้าง จ่ายตังค์เองเลย บังเอิญทุกท่านอาจจะไม่เห็นนะครับผมคือ Netflix นี้ เกือบทั้งหมดแหละนะครับ จ่ายตังค์พวกนี้ หายไปกว่าครึ่งที่ผมเห็นนะเร็วๆหมายถึงการเติบโตแม้กระทั่งต้นน้ำกลางน้ำเนี่ยการเติบโตพวกนี้ยังคิดว่ายังไปได้อีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นกองทุนนี้กองทุนตัวWTAI เนี่ย เป็น feeder fund นะครับความเสี่ยงระดับ 6 WTAI นะครับก็บอกแล้วต้องมีคำว่า AI อยู่ข้างในนะครับเป็น feeder fund ไปลงไอ้ Global Alliance Global Artificial Intelligence Fund นะครับก็ เป็นกองที่มีความหลากหลาย ในตัวพอร์ตนะครับถ้าจะเน้นให้ดูนะครับอีกสักสไลด์2สไลด์นะเข้าใจว่าเวลาน้อย อันนี้เป็นรูปที่ให้ดูนะครับว่ามันมีต้นน้ำอยู่ข้างล่างกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับพอร์ตจริงๆตัวนี้จะเน้นที่ปลายน้ำเป็นหลักพวกแอปพลิเคชันเป็นหลัก enabler ซึ่งพวกนี้หุ้นตัว ไม่ใหญ่หุ้นเล็กซึ่งหุ้นเล็กหุ้น growth เนี่ยรู้กันอยู่เวลา return ถ้ามันมาเนี่ยมันก็จะได้เยอะแต่บังเอิญปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าไอ้พวก ชิปพวก hyperscaler เนี่ยได้ประโยชน์จริงๆนะครับเขาก็มีการทิ้วพอร์ตลงมาบ้างงั้นก็ถือว่าเป็นกองทุนที่เราเอามาแนะนำในวันนี้นะครับแล้วก็โฟกัส ไม่ได้ชอบหรอกว่าอยู่ที่ US เราก็ชอบกระจายความเสี่ยงเนาะแต่บังเอิญเรื่องของ R&D พวกนี้มันอยู่ที่ US เป็นหลักนะครับ เป็นกองทุน feeder fund ไปลงทุนต่างประเทศเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องของเมื่อกี้ที่ผู้บรรยายพูดนะครับเรื่องของค่าเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ค่าเงินเราไม่ได้ปล่อยนะครับเรามีการใช้ ดุลยพินิจของ ผู้จัดการกองทุนนะครับในการบริหารจัดการคือเราบลจ.กรุงไทยเนี่ยเราคิดว่าค่าเงินเนี่ยเป็นเหมือน asset class หนึ่ง เปิดเลยกับปิดเลยมันก็สองข้างไปหน่อยเราคิดว่าเราสามารถบริหารจัดการตรงนี้ได้เพื่อสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยกองทุนนี้เราก็เรื่องของค่าเงินเนี่ยเราก็บริหารตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่80นะครับมีการมากกว่า80 hedge หมายถึง hedge นะมากกว่า80บ้างต่ำกว่า80บ้างขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ